PIT Channel สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพามากินจ้านี่บักม่วง พอดีพิมพ์ไปไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตของไอ้คนแดนเนาะจ้า เอ่อแล้วบาดนี้ไปพ้อหมกม่วงจ้ะถือคักถึกแน่จ้ามื้อเนี่ย โอ้ยลาบปากเสร็จแล้วจ้าอยากกินแตะดนแล้วจ้าแล้วบาดนี้ก็ไปเอ็นเห็นอยู่ร้านเอเชียเนาะจ้ามันก็เป็นหมกม่วงบ้านเฮาล่ะจ้าเอ่อเอ่ออยู่ร้านเอเชียแต่ว่ามันแพงแพงแม่จ้าตอนช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดจ้าก็เลยแบบ อดกะอดเอาซะเกินว่าซั่นจ้า เพราะคิดอยากแม่จ้าไอ้อันพอดีมื้อนึงน่ะจ้ะกำลังสิไปซื้ออันอิหยังให้ไอ้ลูกชายเนาะจ้ะอันไปซื้อพวกผลไม้สิเอาเฮ็ดไปกับข้าว ไปเฮ็ดใส่อันนั้นนั่นแม่จ้ะกล่อง เวลาเพิ่นไอ้ สิไปโรงเรียนเนาะก็สิได้ห่อห่อเป็นคันบ้านเฮาก็ห่อข้าวล่ะจ้ะแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นห่อผลไม้จ้ะข้าวเพิ่นไปกินอยู่หั้นเพราะว่าเฮาก็จ่ายเงินแล้วเนาะ แล้วบัดนี้พอดีพอดีจ้ะพี่น้องโชคดีคักๆแล้วไปเห็นไปเห็นบักม่วงแม่จ้ะบักม่วงแบบ บักม่วงไอ้อันบ่แม่นของบ้านเฮาดอกจ้ะเป็นเป็นบักม่วงอันบ่ฮู้ว่ามาจากไสจ้ะกิน กินคล้ายๆสิ เป็นเป็นบักม่วงป่าคล้ายๆบักม่วงป่าบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ แต่ว่ากรอบดีคักดีแน่จ้ะ พิมพ์ก็บ่ได้ซื้อมาหลายดอกจ้ะเพราะว่าอันก็มีบางเทื่อที่แบบว่าซื้อมาแล้วบาดนี้มันก็ บ่ค่อยกรอบแม่จ้ะบ่ค่อยกรอบแล้วกินกิน สิเพิ่นเพิ่นสิกินสุกเนาะจ้ะคนทางนี้เพิ่นบ่กินดิบคือบ้านเฮา บัดนี้ไปเห็นแม่จ้ะดิบดีคักๆจ้ะเขียวแล้วบาดนี้ก่อน พิมพ์กินมื้อนึงเนี่ยจ้ะกรอบคักกรอบแน่แล้วบาดนี้มื้อนี้พิมพ์ก็ว่าสิพาพาไอ้ว่าสิมาสวนนั่นล่ะจ้ะ มาสวนพี่น้องกินนำกัน เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อว่ามันกรอบปานใดจ้ะ เดี๋ยวมากินกันเลยจ้า อันเบิ่งเบิ่งน้ำจิ้มพิมพ์ก่อนจ้าพี่น้องจ้า หมกพริก <laughs> อันนี้หอมหอมไอ้ หอมบ้านเฮาล่ะจ้าหอมซอยแล้วก็หมกพริกพิมพ์พิมพ์ออกแบบหมกพริกไอ้สดๆเป็นหน่วยเลยจ้าบ่ได้เอาหมกพริกผงแล้วก็ข้าวคั่วจ้า มื้อนี้อันนั้นปลาร้าพิมพ์อะอัน ไอ้คุณพี่ไทยกับนางฟ้าได้จ้าตีกันมื้อเนี่ยสิแซ่บปานใดจ้า <laughs> ความแซ่บสิ สิปานใดจ้าสอง สองยี่ห้อเนี่ยจ้า ของพี่ใหม่กับไอ้พี่นางฟ้าจะตีกันปึ้มบั่มปึ้มบั่มเลย เดี๋ยวมากินนำกันจ้า อืม ได้มักคักจ้าพี่น้อง ลูกสาวบ่อยากออกกล้องจ้า ช่วงนี้ กินก็กินยากคักๆโอ๊ย <laughs> สิได้กินบ่ อืมแม่จ้ะ อืม เอายั่วน้ำลายพี่น้อง แม่จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย แซ่บคักๆจ้ะ คำบักใหญ่เลย มาเฮ็ดงานกับพี่ยูเนี่ยจ้ะ อันอันแม่ตู้เพิ่นก็ว่ามาฝึกงานล่ะจ้ะเบิ่งคลิปเพิ่นก็แม่นอีหลีจ้ะมาฝึกงานมาทดลองงาน บ่ทันได้อันนั้น เป็นพนักงานอีหลี <laughs> มาฝึกงานก่อนจ้ะแล้วบัดนี้ก็อันที่อัน เวลาไปยามบ้านแม่จ้ะไปยามบ้านหมู่บ้านผู้นั้นบ้านผู้นี้ก็มี แต่แนวอยากแนวกินจ้ะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาอดบ่ได้จ้ะบ้านนั่นก็มีแกง อันผักขี้เหล็กบ้านนี่ก็มีแกงป่าบ้านนั่นทางนั่นก็มี ไอ้ เพิ่นเอิ้นอีหยังโซเลมีลาบมีก้อยตำบักหุ่งก็มีมีแต่แนวยั่วน้ำลายจ้ะพี่น้องแล้วบัดนี้อัน เห็นบัดใดแม่จ้ะพี่น้องโอ้ยละหิวบัดนั้นโลดจ้ะ ทรมานใส่ทรมานท้องคักๆอันว่าบ่จ้ะพี่น้อง ผู้ใดเป็นคือพิมพ์แน่เห็นแล้วเราคิดอยากได้บาดเนี่ยจ้ะ จากที่จากจากบ่คิดพ้อน่ะจ้ะพอพอเห็นน่ะคิดอยากทันทีเลย จังว่าเห็นนั่นมีเว้น ก็มีหลายบ้านอยู่จะกินบักม่วงอ่างเนี่ย พิมพ์กับน้ำไหลไหลอยู่บ่เสาแล้วบาดนี้ว่า โอ้ยมาอยากคักแท้น้อจันมื้อนี้ก็ได้จังใจคักจ้าพี่น้องจ๋าได้กินแล้วจ้า อืม แซ่บแซ่บจ้ะ อืม คำใหญ่ๆเลย หอมจ้ะหอมหน่อยหอมบ้านเฮา โอ้ยพี่น้องจ้าวังหันอันสมัครอันนี้จ้าสมัครพริก <laughs> สมัครพริกเกลือไอ้คักๆจ้าพี่น้องกันขอขึ้นโอ้ย ก็เลยได้พักไปวังหันนะจ้ามากินต่อจ้าสู้ สู้ต่อไปจ้าพี่น้องจ้า แบบคักๆจ้า มันตอนแบบไงหนึ่ง มื้ออื่นไปเฮ็ดงานสิเป็นจั่งใดบุจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บคักๆ ถ้วยใหญ่ๆเลย ถ้วยเพิ่นก็จะหักคักๆจ้ะรูปแอปเปิ้ล <laughs> ถ้วยน้ำจิ้มเพิ่นก็ได้ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง สิ้นสุดท้ายจ้ะสู้ตายบาดเนาคำใหญ่ๆเลยคำตาเหลือกโลด อืม ยำถือข้าวคั่วแม่จ้าเข็ดแขวเลย ว้าพ้นแล้วพ้นแล้ว มีแหงทองแล้วจ้ะ อืม ไปยามหมู่บาดนี้เห็นแต่เพิ่นอ้างกินอ้างเจ้าของบาดนี้มากินอ้างหมู่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง <laughs> สิอยากนำพิมพ์บ่ หันกินบ่เป็นตาแซ่บคือจังพี่น้องกินดอกจ้าพี่น้องจ้าก็อดสาเบิ่งเอาซะเด้อจ้า <laughs> จริงอันอันนั่นเป็นแต่อันเรื่องไร้สาระจ้ะฝอยไปฝอยมาอะจ้ะ แล้วก็กิน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะจ้ะพิมพ์ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณพี่น้องเอ่อทุกคนเนี่ยจ้ะคือเก่าเด้อที่มา ยามพิมพ์แล้วก็ที่มา เป็นกำลังใจให้พิมพ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเด้อสำหรับผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็อย่าลืมกดเด้อจ้า PIT Channel จ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปของพิมพ์เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า